ทานกันเสร็จเรียบร้อย ไหน อ่ะหมอแล้วไงลูก โอ
ทำเขินนะใครเขิน
้ ย ไหนเอายังไงดี ไหนเอาไงดี
แต่ยิ้มอยู่
คนนี้นะครับ
เฮ้ยทำหัวสั่นทำหัวสั่นคืออะไรอะลูก
อ่ะนี่ไป
ตี
เอฟเฟกต์เหรอเฟกต์จริง
ไหนก็งงเฮ้ย
ๆไงลูก
อ๋อไหนงงนะ
เด็กไม่อาบน้ำ
อ่ะยิ้มยิ้มกันหน่อยสิลูกยิ้ม
เด็กไม่อาบน้ำ
อ่านะพี่อ่ะจ้องหน้ากันแล้วอ่ะจ้องกันแล้วอ่ะเอาคุยกันแล้วเขา
เอออ่ะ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 โอเคอ่ะโอเคอ่ะ
นาวีนาวี
คุยกันแล้วอ่ะ
โอเค
ลูกไหนครับไหนครับ
เขาจะคุยภาษาเด็กแล้ว
อาวิ คุยกันรู้เรื่อง
เขาจะคุยภาษาเด็กเขาจะคุยรู้เรื่องกันสองคน
เราก็จำแหมก็ได้
มันจะลง
อื
อ
สวัสดีครับ
ม
ืม
พี่น้องไทย
เอาเราเป็นเจ้าบ้านเราคุยโม้ได้
ข้างบ้านกับพี่น้อง
เราเป็นเจ้าบ้านเราคุยโม้ได้
พี่ปัดเอาไปเล่นกับเขาด้วย